ก็เล่าให้ฟังดังนี้นะครับเนาะก็ ในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย สิ่งที่จะต้องรู้คือ หนึ่งในโรคเจ็ดโรคที่ทำให้โควิดแย่ลงนั้นคือโรคอ้วน สวัสดีครับนายแพทย์กรณชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้มากับคุณรปภด้วยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมาไลฟ์กันสั้นๆนะครับ เอ่อก็ให้ความรู้เรื่อง Type of Low Carb Diet นะครับเนาะ ก็จริงๆเป็นคลิปที่พูดไปนานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เอาลง YouTube นะครับก็ ช่วงนี้ว่างหน่อยนะครับล็อกดาวน์นานก็เลยขออนุญาตเอา ขึ้น YouTube นะครับให้พวกเราได้ทบทวนกันนะครับเนาะก็วันนี้ คุณรปภก็จะไปกับเราด้วยนะครับน้องเหนือก็จะไปด้วยเนาะก็มาเล่าด้วยกันฟัง ก็อาจจะขยับกุยิกนิดหน่อยเนาะแต่ก็พอคุยได้อยู่นะครับ ก็เล่าให้ฟังดังนี้นะครับเนาะก็ ในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย สิ่งที่จะต้องรู้คือ หนึ่งในโรคเจ็ดโรคที่ทำให้โควิดแย่ลงนั้นคือโรคอ้วน นะครับแล้วโรคอ้วนเนี่ยก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับ การรับประทานที่ไม่ถูกต้องนักนะครับท่านนี้หลายๆคนที่ถูกล็อกดาวน์อยู่กับบ้านนะครับไม่มีโอกาสได้ไป ออกกำลังกายงั้นการควบคุมอาหารกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยกินอาหารให้ถูกต้องและจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับงั้นหัวใจในวันนี้ ก็คือ keyword หรือความสำเร็จในการลดน้ำหนักเนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายๆคือการลดแป้ง นะครับการออกกำลังกายเนี่ย สำคัญนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดน้ำหนักให้ได้ผลคุณต้องควบคุมแป้งให้ได้ นะครับวันนี้ก็ <coughs> ขอแนะนำขออนุญาต <coughs> เอาสิ่งที่รู้มานะครับแล้วก็ ประสบการณ์ได้ทดลองมาทุก โปรแกรมการลดน้ำหนักแล้วเนี่ย นะครับมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า <coughs> ไอ้ low carb diet ที่เรารู้จักกันเนี่ย low carb low carb keto ไอ เอฟ เนี่ยมันคืออะไรยังไงเดี๋ยวจะมาเล่า ให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าว่าหัวใจของมันเป็นยังไงนะครับเนาะไปกันเลยเนาะ พี่เดี๋ยวพร้อม <coughs> ก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับเนาะ ไปกันต่อนะครับเนาะ ก็ที่ต้องทราบก่อนคือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่า เอ จี อี ย่อมาจาก Advanced Glycation Product นะครับ Advanced Glycation End Product นะครับตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับความแก่ชื่อย่อมันกับแก่มันเออมันสอดคล้องไปด้วยกันนะครับมันแปลเป็นไทยได้ว่าคุณยิ่งกินแป้งมากเท่าไหร่นะครับคุณยิ่งแก่เร็ว นะครับไม่นับที่ทำให้อ้วนด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากคุมอาหารแล้วผอมลงแล้วเนี่ยครับยังแก่ช้าด้วยนะครับเนาะ ทีนี้มาดูกลไกของมันนิดนึงนะครับ ก็คือ glycation คือปฏิกิริยาการจับตัวกันระหว่างในที่นี้หมายถึง คาร์โบไฮเดรตนะครับกับ ไอตัวโปรตีนนะครับเนาะก็น้ำตาลนะครับก็คือหนึ่งในโปรตีนนะครับไปจับตัวกับโปรตีนเอ้ยน้ำตาลเป็นส่วนหนึ่งของคาร์โบไฮเดรตไปจับกับโปรตีนนะครับแล้วจับแล้วมันเกิดปฏิกิริยาเรียก glycation เกิดเป็นสารตัวที่เราย่อกันเมื่อกี้นะครับ เนาะ เอ จี อี นะครับเป็นซึ่งเป็นสารแก่นั่นเองนะครับไอตัวเนี้ยคือตัวปัญหาที่ทำให้เราแก่แบบไม่บรรยะบรรยังนะครับเนาะถ้าเรามีสารตัวนี้น้อย เราก็จะแก่ช้าลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินแป้งน้อยกินน้ำตาลน้อยสารตัวนี้ก็จะน้อยลงงั้นการแก่จากการกินเนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วยนะครับเนาะ ทีนี้มาดูว่ากลไกการเกิด เอ จี อี นะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ไอตัว Advanced Glycation End Product เนี่ยนะครับเนาะก็คือดูจากรูปนะครับเนาะ น้ำตาลนะครับ เนาะ เอ่อไปเจอกับโปรตีนในร่างกายน้ำตาลนี่ไม่ได้แปลว่าเรา กินแป้งแล้วไม่มีน้ำตาลนะครับร่างกายก็ย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลได้น้ำตาลกลูโคสเนี่ยไปเจอกับแป้ง จะเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงหลักชั่วโมงหลักวันแล้วก็เป็นสัปดาห์เป็นเดือนจะเกิดไปจบที่เป็น เอ จี อี Skip Base Intermediary Process ไอ้ Product นะครับแล้วก็ไปจบที่ เอ จี อี ที่น่าสนใจคือถ้าอยู่แถวๆเนี้ย นะครับ Intermediary Product เนี่ยมันยังกลับไปได้มันยัง reverse ได้แต่ถ้าคุณมาจบที่ เอ จี อี แล้วเป็นสารแก่แล้วคุณกินหวานกินแป้งต่อเนื่องมานานๆเป็นเดือนๆเป็นปีๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดสาร เอ จี อี ซึ่งไม่สามารถย้อนกลับได้ คือแก่แล้วแก่เลยนะครับมันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนาะนี่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะเนี่ยวันนี้เนี่ย <coughs> ถ้าเรากินอาหารกลุ่มประเภท low carb แล้วเนี่ยนอกจากน้ำหนักลงแล้วคุณยังต้านแก่ได้ด้วยนะครับนี่คือหัวใจของมัน นะทีนี้เรามาดูนะครับการป้องกัน เอ จี อี เนี่ยสารแก่เนี่ย <coughs> ทำได้ยังไงบ้างนะครับก็มาดูข้อแรกเลยก็คือว่ากินน้ำตาลให้น้อยลงรวมทั้งแป้งด้วย ก็คือเข้าสู่โหมดของ low carb diet carb คือคาร์โบไฮเดรตนะครับสองเนี่ยวิธีการปรุง สามมีการออกกำลังกายสี่นะครับทาน antioxidant ให้มากขึ้น ก็เรียนให้ทราบง่ายๆดังนี้นะครับไอตัว antioxidant ส่วนใหญ่อยู่ในผักผลไม้นะครับมันถ้าเรากินอาหารที่มีแป้ง น้อยน้ำตาลน้อยแล้วเนี่ยคุณควรจะกินผักผลไม้ให้เยอะขึ้นด้วยนะครับวันนี้เราคงเน้นที่ข้อหนึ่งเป็นหลักนะครับเนาะ <coughs> ปึ้งอ่าทีนี้มัน ข้อหนึ่งคือ low carb diet นะครับ <coughs> low carb diet ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีลักษณะ <coughs> น้ำมีแป้งและโปรตีนเอ้ยมีแป้งและคาร์โบไฮเดรตต่ำต่ำเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ที่จะลองให้รู้คือ ไอ้ low carb diet เนี่ยมันมีหลายๆสูตรเลยนะครับเนาะมีอะไรบ้างนะครับอันแรกคือ paleo diet คืออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสองนะครับเราเรียกทับศัพท์ไปเลยคือ low carb diet low carb อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสองพวกคือ A กับ B A คือ ketogenic diet สองคือไม่ใช่ ketogenic นะครับซึ่งวิธีที่นิยมอยากให้พวกเราได้ทำกันคือ B-boy สอง B-boy นะครับคือ non ketogenic สองตัวนี้นะครับ มีความต่างเล็กน้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ ส่วนข้อ สาม คือ Atkins Diet และข้อที่ สี่ คือ Dukan Diet นะครับ เป็นคุณหมอชาวฝรั่งเศสนะครับ ไม่ได้อ่านดูแคนนะครับ อ่าน Dukan Diet นะครับ ลักษณะแต่ละอย่างจะมีอะไรยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับเนาะ ก็จริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมตัดเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขยับให้คุณเด๋อเขาหน่อย เดี๋ยวเขาไม่สบาย โอเคไหมลูก โอเคเนาะ พอดีขึ้นเนาะ ทีนี้มาดูคำจำกัดความของคำว่า low carb diet ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับเนาะ ก็เอางี้ก่อน จำสุขศึกษาสมัยเราเรียนกันตอนเด็กๆได้ไหมครับ แป้งกินประมาณ สี่ถึงห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนังสือสุขภาพสมัยก่อนเนี่ย ทำให้เรากิน high carb จริงไหมเพราะมันมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานขาเข้า ซึ่งไม่ดีนะครับเนาะ <coughs> จริงๆเนี่ยคำว่า low carb diet เราจะตัวหนังสือเนี่ยถ้าตามเป๊ะๆเนี่ยเขาจะกำหนดที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงมา คือสมมติว่าคุณต้องการพลังงานวันละ วันละพันหนึ่งพันห้าร้อยแคล ให้น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าให้น้อยกว่า ห้าร้อย แคล ให้มันมาจาก คาร์โบไฮเดรตที่เหลือมาจากอย่างอื่นนะครับ ก็จะถือว่าเป็นกลุ่ม low carb แล้วนะครับ แต่ low carb เป็นแบบไหน ตามชนิดที่แบ่งให้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรู้จักกันแต่ละแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า low carb ของผมหมายถึง พลังงานขาเข้าทั้งหมดจะต้องน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มาจากแป้ง และน้ำและน้ำตาลนะครับเนาะให้มันน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งน้อยเท่าไหร่ก็ ยิ่งยากขึ้นในการปฏิบัตินะครับ เพราะยังไงเนี่ยชีวิตมนุษย์เราก็ยังต้องการแป้งนะครับ ขาด โดยสิ้นเชิงเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่ง ความ ความมากน้อยในการ จำกัดระดับคาร์โบไฮเดรตในอาหารนี่แหละจึงเป็นที่มาของชนิดของ ของ diet plan ในแต่ละแบบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ ก็ระหว่างที่เล่าไปก็มีเสียงกรนของ คนเดือบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพลินๆ เนาะมาดูแบบแรกนะครับ Paleo ก็เป็น low carb นะ เบอร์สองทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จริงๆ low carb ที่มันพอได้ไม่ได้แบบ very low นะก็คือตัวสีแดงคือ Paleo แล้วก็ non ketogenic ซึ่งจะเป็นวิธีที่ผมอยากให้พวกเราได้ทำกัน มันใช้ชีวิตง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วน ketogenic เนี่ย ก็นอกจากรวยแล้วนะครับ คุณใช้ชีวิตยากด้วยนะครับ คุณกินไก่ย่างอ่ะ มีน้ำจิ้มไก่นี่คุณยังต้องมานั่งระวังน้ำตาลเลยนะครับ มันใช้ชีวิตยากจริงๆ เข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็ยังซื้ออาหารรับประทานยากเลยนะครับ แล้วก็ Atkins ก็คล้ายๆกับคีโตนะครับ ต่างยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง Dukan คือยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูดูในแต่ละแบบเลยนะครับ ก็ สไลด์นี้บอกอะไรเรานะครับ ตัวหนังสือสีแดงคือ low carb ก็คือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวสีดำๆเนี่ยเป็น very low นะครับ คือน้ำตาลต่ำมากๆเลย ต่ำกว่า สามสิบ เยอะๆเลย อาจจะประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานขาเข้าเท่านั้นเอง ที่มาจากคาร์โบไฮเดรตนะครับเนาะ เขากระดุกกระดิกนิดหน่อยนะครับ อ่ะต่อเนาะ แหมคนดัง มาดู Paleo ก่อนนะครับ Paleo นี่จริงๆก็คือเขาเรียกเป็น caveman caveman คือมนุษย์ถ้ำนั่นเอง ก็เป็น low carb diet plan ที่นิยมรับประทานกันนะครับ แต่หลักๆของเขาคืออย่างนี้เราก็ไปที่ประพฤติตัวเหมือนมนุษย์ถ้ำก็คืออะไร คือไม่กินอาหารที่เป็นธัญพืชทั้งหมด แล้วก็ไม่มีพวก dairy product คือผลิตภัณฑ์จากนมโดยเด็ดขาด เหมือนเราเป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะ หิวอะไรก็เข้าป่ากิน ใช่ไหมครับ อาจจะกินเนื้อสัตว์ก็ได้นะครับ กินผักผลไม้อะไรก็ได้ แต่ข้าวใช่ไหมแป้งบะหมี่หรือแม้กระทั่งพวกผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิดเนี่ยเขาไม่กินกัน นะครับ กลุ่มนี้ก็จะ ทำได้นะครับ แต่ก็ใช้ชีวิตยากหน่อยนะครับ ราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าอย่างที่ทราบนะครับ พืชผักผลไม้เปรียบเทียบกับเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์มันแพงกว่าอยู่แล้วนะครับเนาะ งั้นมันก็จะค่อนข้างแพงหน่อย อาจจะไม่เหมาะกับ ไม่เหมาะกับยุคสมัยช่วงนี้นะครับ ที่เราจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายกันเนาะ นี่คือ Paleo นะครับ งั้นฟังไปก็ค่อยๆนึกไปนะครับว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ มันเป็น low carb ตัวไหน ผมยืนยันว่าทุกสูตรการลดน้ำหนักมันคือ low carb ทั้งสิ้น นะครับ แต่ low carb แบบไหนเท่านั้นเอง ไอ้ สองจุดหนึ่ง นี่คือ ketogenic diet ไอ้ที่เราพูดกันนะครับเนาะ ก็ หลักของเขาคือ ketogenic ก็คือว่า กินอาหารที่ มีแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตต่ำมากๆ ต่ำถึงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองไม่เกินนี้ ของพลังงานทั้งหมดต่อวันนะครับเนาะ ส่วนที่เขากินเยอะคืออะไรนะครับ ไม่ใช่โปรตีนด้วย เขาจะกินไขมันเยอะมากๆนะครับ เขากินชีสเป็นก้อน เขากินน้ำมันเป็นอึกๆ กระดกกระดกเป็นอึกๆเลยนะครับนะ กินแต่ของมันๆนะครับ โปรตีนกินเยอะก็ไม่ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำไมในคนที่เป็นคีโตเนี่ย ถ้าคุณกินโปรตีนเยอะเนี่ยคุณมาผิดซอยแล้วนะครับ งั้นวันนี้ฟังคลิปนี้เนี่ย คุณจะแยกได้ระหว่างคีโตแท้ๆกับไม่ใช่คีโตนะครับ แต่ข้อดีที่น่าสนใจมากๆคือ มันไม่ต้องนับแคลอรี่ ดีไหมครับ ไอ้ทุกสูตรของการคุมอาหารเนี่ยยังไงก็ต้องนับแคลอรี่ แต่ประเด็นคือไอ้ตัว ketogenic เนี่ยมันไม่ต้องนับแคลอรี่ นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เก็บไว้ให้สงสัยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันไปในระหว่างทางนะครับ อ่า ketogenic ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ผมก็บอกเรียนเรียนตามตรงนะครับ ผมเองเป็นคนที่ อยากลองอ่ะ ก็เคยลองวิธี ketogenic ลองอยู่ประมาณสัก สองเดือนได้นะครับ เดือนสองเดือน จำได้เลยว่าหนึ่งกลิ่นตัวเปลี่ยน สองลมหายใจเปลี่ยน แล้วก็ในสัปดาห์แรกของการทำ ketogenic เนี่ยทรมานมากนะครับ เพราะว่ามันไม่กินแป้งเลยไง กินน้อยมากๆ แล้วก็จะมี cheat day หนึ่งวัน cheat day ก็คือ cheat ที่แปลว่าขี้โกงอ่ะ ผมก็จะขี้โกง หนึ่งวันนะครับ โอ้วันนั้นกินแป้งเยอะมากเลยนะครับเนาะ งั้นนี่ถ้าเล่าให้ฟังว่า ketogenic เนี่ยสิ่งที่ ที่ประสบกับตัวเองคืออะไร คือหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินเยอะมาก นะครับ กินแต่ของมันเนาะ สองเนี่ยเรา เอ่อในช่วงสัปดาห์แรกอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ สติสตางค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ แล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนะครับ ลูกน้องคนรอบข้างนี่ก็รับไปเต็มๆ กว่าจะปรับตัวได้ กว่าร่างกายจะปรับตัวจากการใช้น้ำตาลมาเป็นการใช้สารคีโตนที่เกิดขึ้นจาก จากไขมันเนี่ยนะครับเนาะ ก็ใช้เวลาร่วมสัปดาห์ นะครับ แต่ข้อดีมากๆที่เห็นก็คือน้ำตาลไอ้พี่น้ำตาลน้ำหนักตัวเนี่ย ลงเร็วมากๆเลยนะครับ ลงมหาศาลเลยเนาะ นี่คือข้อดีของคีโตนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือว่าหนึ่งกินข้าวกับคนที่บ้านไม่ได้เลย นึกออกไหมครับ เข้าเซเว่นก็ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ เหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวอยู่ในบ้านตัวเองอะนึกออกไหมครับ กินอะไรก็ไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกไปเพราะว่ามันใช้ชีวิตยากและราคา สูงเกินเหตุอันควรด้วยนะครับ แล้วก็ที่ต้องรู้อย่างหนึ่งคือ ketogenic เนี่ยเนื่องจากคุณกินไขมันขนาดสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเจาะเลือดตรวจดูระดับไขมันในเลือดเนี่ยหมอจะไม่ปลื้ม นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ สองจุดสอง Non Ketogenic Low Carb Diet นี่คือวิธีที่ผมแนะนำให้พวกเราได้ทำกัน นะครับ ก็เป็น Low Carb ทางสายกลางนะครับ ก็คือกินแป้งนะครับในปริมาณที่น้อยหน่อย อย่างอย่างอาหารปกติเนี่ยเรากินประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เป็นแป้งใช่ไหมครับ เราใช้วิธีนี้ก็ลดแป้งไปสักครึ่งหนึ่ง คัดขาบลงไปครึ่งหนึ่ง จาก หกสิบ ก็เหลือประมาณไม่เกิน สามสิบ ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ คุณยังรับประทานข้าวได้ ยังรับประทานบะหมี่ได้นะครับ ก็ลดความมันลงหน่อยนึง แต่ว่าแล้วก็เพิ่มโปรตีนมากขึ้นนะครับ เราลดสัดส่วนของแป้งลงก็จริงนะครับ แต่คุณไม่สามารถคงโปรตีนเท่าเดิมได้นะครับ คุณต้องเพิ่มโปรตีนให้สูงขึ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีที่มาที่ไปว่าทำไมนะครับเนาะ แล้วก็ผมสนับสนุนให้เราใช้วิธีนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งมันง่ายที่สุด ได้ผลนะครับ แล้วก็มัน อยู่ได้ยั่งยั่งยืนยง คุณจะไปหาอาหารที่ไหนทานก็ได้นะครับ เข้าเซเว่น ร้านสะดวกซื้อก็ซื้อได้ คุณจำไว้อย่างเดียวว่าอะไรที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาลเนี่ยคุณจำกัดการกินมัน ใช่ไหมครับ เราอาจจะเคยได้ยินว่าคนหลายๆคนที่เดิมกินข้าววันละสองจานเนี่ยกิน ลดข้าวเหลือจานเดียว กินกับอะไรประมาณเดิม นะครับ ก็น้ำหนักก็ลงแล้ว ซึ่งนั่นคือความจริงของการรับประทานแบบ low carb diet นะครับ แต่อันนึงที่จะต้องเสริมก็คือว่าเราใช้วิธีนี้ก็ตามนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือมันจะต้องนับแคลอรี่ของอาหารขาเข้าให้เป็นนะครับ อันที่สามเรียก Atkins Diet เป็น very low carb diet ก็คือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซะอีกนะครับ แล้วก็โปรตีนก็สูงหน่อย ไขมันก็สูงได้นะครับเนาะ ฟังแล้วมันจะดูคุ้นๆคล้ายๆคีโตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในท้องตลาด สิ่งที่จะต้องเข้าใจคือคีโตกับแอตกินมันไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูมื้ออาหารดูจานอาหารเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าไอ้คนเนี่ยเขากินแอตกินหรือกินคีโต หลายๆคนที่ อาจจะเป็นเทรนเนอร์นะครับ หรือแม้กระทั่งทำเว็บบน YouTube หลายๆอันเนี่ย ผมก็เข้าไปดูคอนเทนต์ของเขานะครับ สิ่งที่เขาพลาดคือเขาไม่ได้ระวังเรื่องของโปรตีนขาเข้า โปรตีนขาเข้าคนที่เป็น ketogenic นะครับจำไว้เลยว่ากินโปรตีนเยอะไม่ได้ เยอะไม่ได้คือไม่เกินเท่าไหร่เนาะ ดูรูปนี้นะครับงั้นข้อแตกต่างระหว่าง ข้อแตกต่างระหว่าง Atkins กับ <coughs> Ketogenic diet คือ ketogenic เนี่ย ควบคุมโปรตีน ขณะที่ Atkins เนี่ยกินโปรตีนเยอะได้นะไขมันกินเยอะได้ นะครับ จุดแตกต่างคือโปรตีนต้องไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานขาเข้า ถ้าเกินนี้ไม่ใช่คีโตแล้วนะครับ เพราะอะไรนะครับ ถึงต้อง restrict โปรตีน คำตอบอยู่ในกราฟอันนี้นะครับ อันนี้แนวตั้ง นะครับ คือระดับอินซูลิน นะครับ แนวนอนคือเวลา นะครับ สีแดงคือคาร์โบไฮเดรต นะครับ อินซูลินมีหน้าที่อะไรนะครับ ระดับอินซูลินเนี่ยมีหน้าที่ลดระดับน้ำตาลในเลือด นะครับ น้ำตาลมาจากอะไรมาจากแป้ง เพราะฉะนั้นอินซูลินจะตอบสนองดีมากกับแป้งและน้ำตาลงั้นถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะครับ อินซูลินจะหลั่งเยอะ แล้วก็ลดลง ในขณะที่โปรตีนคือเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็ขึ้นแต่นิดหน่อย ในสีเหลืองที่เป็นไขมันก็แทบจะไม่ขึ้นเลยอินซูลิน เพราะว่าน้ำตาลในเลือดไม่เปลี่ยน แต่สังเกตรูปนี้จะเห็นว่าต่อให้คุณกินโปรตีนยังไงน้ำตาลก็จะขึ้นนิดนึงอยู่ดี เพราะอะไรครับ เพราะโปรตีนบางส่วนมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลไปเป็นพลังงานได้ คำตอบของ ketogenic คือตรงนี้นะครับ เพราะว่า ketogenic เนี่ย หลักการคือถ้ามีอินซูลินเยอะในร่างกายใช่ไหมครับ หน้าที่ของอินซูลินอย่างที่เรียนให้ทราบหนึ่งเนี่ยมันลดน้ำตาลในเลือด อันที่สองมันมีฟังก์ชันอันหนึ่งเรียกว่า lipogenesis lipo ว่าไขมันนะครับ genesis แปลว่าสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระดับระดับน้ำตาลในเลือดคุณสูงจากคุณกินแป้งเนี่ย นะครับอินซูลินคุณก็เยอะขึ้นด้วยโอเคอินซูลินดึงน้ำตาลลง นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้การสะสมไขมันเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะกิน ketogenic diet และคุณกินโปรตีนเยอะนะครับสัดส่วนคุณไม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอินซูลินมันยังคงหลั่งอยู่นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการสร้าง lipogenesis ก็คือการสร้างไขมันนั่นเอง นี่คือ keyword นะครับ ถ้าจะใช้ diet plan เป็น ketogenic คุณห้ามกินโปรตีนเยอะเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานขาเข้า นะครับงั้นคนพวกนี้จึงต้องกินของมันๆเยิ้มๆไปหมดเลยนะครับเนาะ เคลียร์เนาะงั้นสไลด์เนี่ยเราจะได้คำตอบเรื่อง ketogenic แล้วนะครับ แป๊บนะลูกเนาะน้องไม่สบายใช่ไหมครับ ขออนุญาตดูแลเขานิดหน่อยเนาะ อันต่อไปก็คือดูกองนะครับดูกองก็เป็น very low เหมือนกันนะครับ ที่เราให้ฟังคือดูกองเนี่ย หลักของเขาคือเหมือน carnivore ถ้าวีแกนกินแต่ผักใช่ไหมครับดูกองก็คือพวกกินแต่เนื้อ คืออันเนี้ยเห็นคำว่าดูกองนี่นึกว่าเราเหมือนเราเป็น สัตว์ป่านะครับเป็นเสือเป็นสิงโตนะครับเอาไม่ได้กินแต่เนื้ออย่างเดียว นะครับก็แทบไม่กินแป้งเลยนะครับกินน้อยมากๆน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกนี้กินโปรตีนขนาดเยอะมาก ก็ข้อเสียของเขาคืออะไรนะครับก็คือ ไขมันอิ่มตัวสูงการอักเสบของร่างกายก็สูงนะครับเวลาไปเจาะเลือดเนี่ยคุณหมอไม่ปลื้มแน่นอนนะครับความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและก็โรคไตก็สูงขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นวิธีดูกล้องละเอียดจึงไม่เป็นเป็นวิธีที่นิยม นะครับแต่ว่าถามว่าผอมไหมผอมนะครับ เปลืองตังค์ด้วยนะครับว่ากินโปรตีนค่อนข้างเยอะเนาะ คำถามคือแล้ว micronutrients เมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย low carb โปรตีน fat ใช่ไหมครับ เราควบคุมสาม macronutrients แล้วถ้าสารอาหาร micronutrients มันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันก็อยู่ในผักผลไม้นะครับ แล้วก็ต้องรับประทานผักผลไม้ให้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เนี่ย การ balance ระหว่าง macronutrients แล้วก็ micronutrients ผมพูดไว้อยู่แล้วนะครับ อยู่ในคลิปของ DRK Channel นะครับ พูดไว้ตั้งแต่เป็นปีแล้วครับเนาะก็ลองไปเปิดฟังดูกันได้นะครับนอนใช้เวลาประมาณสามสี่สิบนาทีกลดังเลยลูกเนาะนิดเดียวนิดเดียวจัดท่าเขาหน่อย ก็ French Bulldog เป็นหมาหน้าสั้นนะครับเขาเรียก brachycephalic dog พวกนี้ก็มี some degree ของ airway obstruction มีนอนกรนได้นิดหน่อยเนาะอ่ะมาดูแวร์ไอ well balance หน่อยนะครับ well balance ของเขาเนี่ยก็คือว่าแป้งลดลงใช่ไหมอย่างที่บอกถ้าเราจะถือสไตล์ low carb diet ก็อย่าให้มันเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ข้อที่สองคือโปรตีนนะครับ ก็เลือกโปรตีนดีๆนะครับ โปรตีนจากพืช โปรตีนจากปลานะครับ จากสัตว์เนื้อแดงก็ได้นะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งจัดซะหน่อยเนาะ จากถั่วก็ได้นะครับ แต่ก็ที่ต้องระวังคือถั่วมันก็จะมีแป้งผสมมานิดหน่อย สาม คือ fat นะครับ ก็ลดสัดส่วนของ fat ลง เพราะ fat เนี่ยพลังงานมันสูงนะครับ เนาะ ก็ลดสัดส่วนของ fat ลง ถ้าจะไปเพิ่มเนี่ยก็ไปเพิ่มสัดส่วนของ พูฟ่านะครับ ก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายๆตำแหน่งนะครับ เนาะ แล้วก็ลดกรดไขมันอิ่มตัวลงนะครับ ไขมันอิ่มตัวก็อยู่ในพวกไขมันสัตว์เป็นต้น ไขมันไม่อิ่มตัวอาจจะหนึ่งตำแหน่งในหลายตำแหน่งก็เช่นพวกน้ำมันปลาใช่ไหมครับ หรือกินถ้าเป็นน้ำมันก็น้ำมันจากพืชบางชนิดนะครับ ที่เอามาใช้ในในการปรุงอาหารก็ช่วยทำให้เราปลอดภัยได้นะครับ ไม่ใช่ใช้ไขมันอิ่มตัว ข้อที่สี่และข้อที่ห้าคือวิตามินและเกลือแร่ก็อยู่ในผักผลไม้นะครับ ข้อที่หกก็อยู่ในผักผลไม้เช่นกันก็คือไฟเบอร์ และข้อที่เจ็ดก็คือรับประทานน้ำไม่เพียงพอนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ในในโควิด episode หนึ่งที่ผมคุยกับคุณหมอดาวนะครับ น้ำก็ต่อคนรับประทานอย่างน้อยนะครับ สามสิบห้าซีซีต่อกิโลต่อวันนะครับ อย่างตัวผมหนัก แปดสิบ โลใช่ไหมครับ คูณ สามสิบห้า ก็ได้ประมาณ สองลิตรครึ่งใช่ไหมครับ นี่คืออยู่เฉยๆนอนหายใจไปวันๆเนาะ แต่ถ้าออกกำลังกายนะครับ อะไรด้วยเนี่ยควรต้องกินน้ำมากกว่านั้นอีก งั้นส่วนตัวผมเองผมจะกินน้ำวันละประมาณ สามลิตรครึ่งจนถึง สี่ ลิตรนะครับ โอเคเนาะ มีอะไรที่ต้องทราบบ้างนะครับเนาะ ก็ข้อมูลจะเป็นภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพูดเป็นไทยให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ ก็มีคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าเรากิน เอ่อ ketogenic หรือกินอาหารที่เป็น low carb มากๆเนี่ย เลือดเราจะเป็นกรดไหมนะครับ ketosis ก็คือเลือดเป็นกรดไหมก็ไม่มีไม่มีงานวิจัยอันไหนอันไหนบอกมาเลยนะครับว่ากินอาหารที่มี แป้งน้อยๆ หรือกินไขมันเยอะแบบคีโตเนี่ยทำให้เรามีเลือดเป็นกรด นะครับไม่มีก็สบายใจได้ ข้อที่สอง อัตราการตายและโรคหัวใจเป็นยังไงบ้างในการรับประทาน low carb diet สิ่งที่น่าสนใจคือกิน high carb กินแป้งเยอะๆ มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเยอะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจำตัวแรกที่เราฟังได้ไหม เอ จี อี นะครับ ตัวเนี้ยทำให้เกิดการแก่ทำให้เกิดการเสื่อม นะครับ รวมทั้งเกิดการอักเสบด้วย งั้นการอักเสบพวกนี้มันไม่ได้อักเสบเฉพาะในร่างกายนะครับ อักเสบในเส้นเลือดด้วย เพราะเนี้ยถ้าเป็นเส้นเลือดสมอง เส้นเลือดหัวใจมันก็อักเสบอุดตันทำให้เสียชีวิตจากโรคหัวใจได้ ข้อที่สาม กิน low carb diet มีผลต่อระดับไขมันในเลือดไหม lipid response ก็ไขมันกลุ่ม แอล ดี แอล แอล ดี แอล นะครับไม่ค่อยมีผลนะครับ ถ้าใครสูงก็สูงเหมือนเดิม ไม่ได้ทำให้ต่ำลงนะครับเนาะ ก็ แอล ดี แอล เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอาหารประเภทสัตว์เนื้อแดงไขมันอิ่มตัวซะมากกว่า แต่ถามว่า low carb diet มันช่วยอะไรกับ ไขมัน อันที่แน่ๆคือมันลดไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์กับการกินแป้งกินน้ำตาลเนี่ยเกี่ยวข้องกันโดยตรง ส่วนตัวผมเนี่ยไตรกลีเซอไรด์ผมเท่าไหร่ทราบไหมครับ สามสิบห้า คือผมกิน low carb มานานไงระดับไตรกลีเซอไรด์ผมต่ำมากๆ ในขณะเดียวกันคุณกิน low carb นานๆเนี่ยสิ่งที่ได้คือระดับ เอช ดี แอล มันจะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งดีต่อโรคหัวใจนะครับเนาะ แล้วข้อที่สี่ กิน low carb แล้วนี่เรากิน high protein ใช่ไหมครับคำถามคือไตมันจะพังไหมนะครับเนาะ ประเด็นคือถ้าไตคุณปกติอยู่เดิม คุณกินโปรตีนขนาดสูงหน่อย อาจจะประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันเนี่ย นะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็งานวิจัยก็มี ผมมีอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าไม่อยากพิมพ์ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเยอะๆ เดี๋ยวเราจะตาลายกันนะครับ ใกล้จบแล้วอ่ะทีนี้มาดูข้อดีบ้างว่าเรากิน low carb diet มันได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับเนาะกับร่างกาย อันที่หนึ่งแน่ๆคือน้ำหนักคุณลงแน่นอนนะครับ นี่ให้ข้อมูลไว้เลยนะครับเนาะลงดีมากๆเลยนะครับ แล้วข้อที่สองเนี่ย คนที่เป็นเบาหวานมันก็ดีขึ้นแน่นอน ก็เป็นผลสอบต่อเนื่องอันจากที่หนึ่งนะครับ น้ำหนักน้ำหนักตัวคุณลด ความดื้ออินซูลินของร่างกายเราก็ลดลงนะครับเบาหวานเราก็ลดแรง ลดลงจนสู่ ในบางคนก็สามารถเป็นปกติได้โดยคุณหมอจะสั่งให้หยุดยาได้เองนะครับ ห้าม หยุดยาเบาหวานเองนะครับ เบาหวานไม่ใช่โรคที่รักษาหายขาดนะครับ ยังไงก็ต้องไปตรวจเช็คกับคุณหมอเป็นระยะระยะตลอดไป ตลอดชีวิตของคุณนะครับ แล้วข้อที่สาม กิน low carb diet แล้วความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เราพบว่าการอักเสบของร่างกายลดลง ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจก็ลดลงเช่นกัน นะครับ ก็วันนี้ก็ทำคลิปมาให้ดูกัน สั้นๆแต่พอสังเขปเนาะ อันนี้ก็จะเห็น ดรเคสไตล์เรากินอะไรนะ ส่วนตัวผมเนี่ย คือ เราไม่ได้ทำกับข้าวเองทุกมื้อไงนะครับเนาะ ก็ยังต้องทำอาหารกินเนาะ ดูแลเจ้าหมาน้อยนี้ด้วยนะครับเนาะ ก็ผมก็ใช้อาหารสำเร็จรูปในช่วยในมื้อเช้านะครับเนาะ ก็ <coughs> มื้อเช้าเนี่ยก็ใช้วิธีชงเอานะครับ ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ใส่โปรตีน ลงไปนะครับ โปรตีน shake ก็อันนี้ก็แก้วนี้ก็มีโปรตีนประมาณเดี๋ยวคำนวณกันเนาะ แปด สาม ยี่สิบสี่บวก อันนี้ก็ประมาณ สามสี่สิบ กรัมโปรตีนอะเยอะมากเลย เข้มข้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นธาตุอาหาร micronutrient เป็นหลัก เม็ดใสๆก็เป็น fish oil น้ำมันปลา เป็นเกรดยานะครับ ผมกินขนาดสูงนะครับ ก็กินตาม research งานวิจัยนะครับ ที่ดีต่อสุขภาพเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ เพราะว่า fish oil เนี่ยมันไม่มี toxic dose นะครับ กินเยอะยังไงก็ไม่อันตรายนะครับ แต่กินน้อยนี่อันตรายต่ออย่างอื่นแน่นอนเนาะ ก็วันนี้ก็พูดคลิปเรื่องอาหารเสริมแบบง่ายๆให้พวกเราได้ฟังกับคุณเด๋อนะน้องรปภนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะได้ความรู้กันนะครับเนาะ ก็วันนี้ขอจบคลิปไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายก่อนแล้ว ก่อนแยกย้ายกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับ DRK เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ